สวัสดีค่ะ จะมาสาธิตการรีดติดของอลูมิเนียมแท่งสำหรับโครงจมูกนะคะ ด้านหลังจะมีกาวนะคะ อันนี้เราคุยกรณีแบบว่าเรามีหน้ากากผ้าสำเร็จรูปเราอยู่ที่บ้านแล้ว เราอยากจะติดโครงจมูกเพื่อให้แนบนะคะ แต่ในด้านอุตสาหกรรมจริงๆแล้วมันควรจะติดด้านในนะคะ ด้านในคือก่อนก่อนเย็บชั้นสุดท้ายอะค่ะ รีดด้านในนะคะ แต่ทีนี้แต่ทีนี้เนี่ยรีดรีดประมาณรีดชั้นที่สองค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นสำเร็จรูปที่เราซื้อมามันเย็บเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็มาสาธิตว่าเราจะไปติดด้านนอกนะคะ เพราะติดด้านในมันจะเคืองจมูกเรานะคะ แล้วก็แค่นี่จะมีกาวอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วแค่กดตำแหน่งนะคะ อ่ะลองจับขึ้นหน่อย อ่า แล้วก็กด เดี๋ยวเราค่อยดัดดัดนะคะ เดี๋ยวค่อยดัด อ่า แล้วก็วางทับอย่างนี้เลยนะคะ วางประมาณตรงนี้ให้ให้เท่ากันซ้ายขวาประมาณกับให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็กดกดรีดเลยค่ะ ทับเลยทับเลยทับ ทับทับตรงตรงทับนิ่งๆทับนิ่งๆได้ไหมอ่า ให้กาวมันถึงข้างล่าง อ่าทีนี้เราหันกลับมารีดด้านในพอติดมันเอารีดด้านในทีเพื่อให้กาวด้านนี้มันจะได้แน่นๆนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นคนเป็นช่างเย็บอยู่แล้วเนี่ย ให้รีดติดด้านชั้นในชั้นที่สองนะคะ แล้วค่อยปิดชั้นที่สามปิดทับนะคะ จะได้ไม่ต้องเห็นอลูมิเนียมนะคะ ติดหรือยังคะ ติดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ นี่ปลายๆยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่รีดอีกทีนึงปลายๆอีกนิดนึงอ่า อ่า ปลายๆนะคะ เพราะมันจะมีกาวอยู่แล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะ อ่าติดแล้วนะคะ พอเห็นติดแน่นแน่นแล้วก็โอเคแค่นี้เราก็ดัดได้เลยนะคะ ดัดเข้าโครงจมูกเรานะคะ ลองลองดัดโค้งให้หน่อย อ่า ดัดโค้งเข้าจมูกเรานะคะ อันนี้ไม่ติดดี ต้องรีดให้ติดสักพักหนึ่งอ่านะคะแค่นี้เองแล้วก็ใส่โครงเป็นลวดโครงจมูกที่ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็แนบไปกับจมูกเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เอามาขายแล้วค่ะ